ไปถือมา ไปลง ถือตุ๊กตากล่องความสุขก็อยู่ข้างล่างไปลงไปดูเร็วพี่ต้อยเขาส่งมาให้กล่องเบลเลอร์เลยอันเนี้ยขี้หมาเลยเล็กๆมานี่เร็วๆมา เร็วๆเร็ว ถือถุงตุ๊กตาลงมาอ่ะถือตุ๊กตาลงมาให้แม่อ่ะแม่ไปนะงั้นน่ะ เร็วๆ ไปเร็ว เอาตุ๊กตาลงมาตัวหนึ่งอ่ะงั้นแม่ไปนะ ไปเปล่า ไปสิ ไม่ให้ถุงขนมมัน ไป ไม่ให้ถุงขนมเอาลงมา ไปสิไปรอขนมอยู่ข้างล่างมาออกมา ไปลงไปรอ มันขึ้นมารอแม่โอดทุกเช้าเพราะว่าหวังว่าจะเอาขนมลงไปอ่ะไปลงค่อยๆลงมาตามมา ไปเลยไปเลย โอ้ย ก็จะงงๆนิดนึงทำไมไม่ให้ถือขนมลงไปนู่นกล่องขนมอยู่ข้างล่างนู่น ตามมาไม่ต้องงงไม่ต้องงงมา น่ะน่ะน่ะ โอ้ยโอ้ย
ได้กลิ่นได้กลิ่นได้กลิ่น
ไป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 ถุงขนมอยู่ข้างล่างมานี่มานี่กล่องขนมมานี่มานี่มา ออกมาประตูเปิดปะ อ่ะไป ออกมา ไม่ได้ถุงถือถุงขนมไง มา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 อยู่นี่ไม่เอาหรอ พี่ต้อยเขาส่งมาให้กล่องเบลเลอร์เลยเนี่ยเร็ว
เอานู่นเดี๋ยวเอานี่
ๆแน่แน่ พาเพลิน
ไปเอาเพลินไป
มาออกมาออกมาอ่ะแม่ไปแล้วนะงั้นน่ะ
ไปแล้ว
เร็วๆเห็นไหมเนี่ย
ไปไป
เห็นไหมเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวแกะให้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวอย่าเพิ่งปีนอย่าเพิ่งปีน นี่เดี๋ยวแม่เอาฝอยออกก่อนเข้าใจเปล่า เนี่ยโอ้โห เดี๋ยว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 นี่ มีชามข้าว นี่ นี่นะคะคนส่งก็คือ พี่ต้อยนะคะพี่ต้อยพี่ต้อยนี่พี่ต้อยของเราเนี่ยที่เคยมาหานางอ้วนเนี่ยเห็นไหม นี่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 จำพี่ต้อยกันได้แล้วเนาะมิตรรักแฟนเพลงทุกคนนะรู้จักพี่ต้อยอยู่แล้วเนาะนี่ กลับไทยไม่ได้ ก็เลยส่งของขวัญกล่องความสุขมาให้นางจ่อยศรีมณีเด้ง โอ้โห เนี่ยเอาเลือกเอาโอ้ตายแล้วเพียบนี่ ขอบคุณมากต้อย เอาเลือกเอามาถุงหนึ่ง อ่ะ เออ เอามา ได้ไหม ไหนมาให้แม่สิ ถือไม่ได้เอามา เอามามาเดินอวดก่อนอวดขี้อวดอ่ะ มาแกะให้ไหม แกะให้เปล่า มาดู มานี่ขนมไก่อบนะคะของพี่เจียวเนาะเอานั่งลงเดี๋ยวแกะให้กินนั่งลงรอนั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลงสิ นั่งลง พาเพลินพาเพลินนั่งลงก่อนลูก เออห่วยนี่ รอก่อน รอเนี่ยก็จะแกะให้กินนั่งลงรอดีๆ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 เนี่ยรอก่อน อ้าว อีกชิ้นหนึ่ง อีกชิ้นหนึ่งนะโอเคนะ ไปนะ